ค่ะ ใครจะเม้นด่าไปเม้นด่าช่องหมอปลายนะคะ
เออ ชอบคือขี้เกียจขี้เกียจใดขี้เกียจ
ขออนุญาตค่ะ
ขี้เกียจใดขี้เกียจทำผมขี้เกียจทำอะไรเลยขอแค่สระปุ๊บแล้วก็เสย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 
อันนี้ฟอกมากี่รอบนะ อันนี้ล่าสุด
อันนี้เพิ่งย้อมดำมาเพราะลองยาย้อมผม
อืม อ๋อ
สมุนไพรมันก็เลยกลายเป็นสี
อ่า อืม อันนี้ก็ก่อนหน้านั้นฟอกไหม
แม่บ้าน ไม่ ไม่ได้ฟอกใช้สีธรรมดาเละเทะ
ก็คืออยากแบบว่าตัดผมเสร็จแล้วปล่อยใช่ไหม
อยากแบบใช่
พี่น้องตัดแล้วปล่อยได้
เบาๆหน่อยใช่ค่ะแล้วก็แบบว่าคือพักหลังผมมาใช้ hairpiece ไง
อืมเดี๋ยวยืดอ่อนๆให้น้องกันเนาะ
ก็ชอบผมสั้น
แต่ผมสั้นแล้วดูเด็กนะ
อืมแต่พอมันติด
แต่
hairpiece มันเห็นชัดว่ามันสั้นกระจึ้ง
ค่ะ แต่ว่าถ้าติด hairpiece อะมันแค่แบบว่าทำผมให้แบบว่าสุขภาพผมดีก็โอเคแล้วนะ
อะไรที่เธอเล็กน้อย ใช่ค่ะ ไม่ต้องเยอะมากเนาะ
ค่ะไม่ต้องเยอะมาก
ไม่ต้องตึงไม่ต้องตึงเป๊ะ
มันดีกว่า ดีกว่าเคราตินด้วยนะ เคราติน มันลดอาการที่ฟูต้องเป่าแต่ในธรรมชาติ
ตอนแรกอะคืออยากกลับไปแบบนี้เลยแหละ
ได้นะ เอาไหมล่ะ
มันใส่ hairpiece แล้วมันติดไง
ติด เนี่ย ก็เลยสงสัยว่าหมอปลายมาเนี่ยอารมณ์ไหนเพราะว่า
มันอารมณ์ไหนใช่ไหม
อืม
เนี่ยจริงๆก็อยากได้อะไรประมาณนี้แต่ไม่รู้
แต่ซอยรับปากให้ได้แบบนี้
อ่าเนี่ยทรงประมาณนี้ก็ได้ค่ะง่ายๆง่ายไหม
อืม อืม ง่ายง่ายๆใช่
เพราะผมมันแข็งกระดกโป๊กไปหมดเลยหนู
ใช่
ไปหมดเลย
ก็เดี๋ยว
พี่เบสทำไปเลย
ยืดอ่อนๆให้เพราะว่าถ้าเคราติน
อืมแล้วก็ตัดซอยๆข้างหน้าแค่นั้นแหละ
มัน เคราตินอ่ะมันจะสวยเฉพาะช่างทำให้เป่าๆลดอาการชี้ฟูแต่อันเนี้ยถ้ายืดอ่อนๆนิดนึงอ่ะมันไม่ยืดเหมือนแบนเหมือนสมัยก่อนนะ
เออ
มันจะธรรมชาติ
ค่ะ อืมเพราะแต่ก่อนมันแบนไปเยอะ
โอเค อือฮึผมตรงนี้ค่ะมันแหก ทำผมเดือนแล้วผมแหกเดี๋ยววันนี้เราตัดหน้าม้า
วันนี้เอาวิธียืดหน้าม้ามาฝากทุกคน
ตัดหน้าม้าเพื่อความเร็ว
หมอปลายอ่ะเขาทำผมทุกวันแล้วแบบว่าแสกกลางตลอดอะไรเงี้ยแล้วมันผมก็เลยแบบแหกอ่ะใช้คำว่าแหกเลย
ความเร็วความเร็วค่ะ
ทีนี้เวลาใส่น้ำยาต้องใส่ไขว้นะคะ ทุกคนฐานแรกไขว้ซ้ายไขว้ขวาไขว้ซ้ายไขว้ขวาคือให้มันทับเลยนะคะ แล้วก็เวลา อันเนี้ยวิธีของเพชรนะคะ พอไขว้เสร็จแล้วใช่ไหมเพชรก็เอา ดัดดิจิตอลนะคะ เครื่องดัดดิจิตอล1แกนน่ะใส่ให้ลูกค้านะคะ2ชั้น ไม่ใช่ชั้นเดียวนะ2ชั้น เพราะว่าเพชรต้องการให้มันเป็นความพองที่เป็นชัดๆ แล้วก็ตัดหน้าม้าก็ตัดเป็น2ชั้น ตัดตรงก่อนแล้วยกขึ้นมา115แล้วก็ตัดอีกทีเพื่อความมีสปริง เพราะว่าผมข้างล่างของเขาอะค่ะทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่าเจอที่ม้วนบ่อยได้แค่ส่วนของหน้าม้า แล้วก็ตรงขอบมุมแก้มนิดนึงก็ดัดได้แค่นี้แล้วก็ดัด2ชั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลจะเป็นยังไงอ๋ออันนี้นะคะ พอใส่เครื่องเสร็จแล้วก็มาหนีบเพื่อความแบบว่ายืด ช่วงโคนอ่อนๆนิดนึงนะคะ
ทำหน้าม้านะคะทุกคนมาหนักหน้าม้าในที่ใต้ล่าค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ไม่ปราบใครทั้งนั้นค่ะ ช่วงนี้เราอยู่กันเงียบๆก่อน
ขอสวยแบบเงียบ
นะ ขอแต่แบบเงียบๆนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ เราทำหน้าม้า พวกกี้ผมหมอไปค่ะ เขาทำผมบ่อยๆแล้วมันแหก พอแหกเนี่ยเราก็เวลาใส่น้ำยาเราค่อยไปค่อยมา แล้วก็ทำให้เป็นหน้าม้าเห็นปะวอลลุ่มหน้าเขาก็ดูหวานขึ้นเห็นไหม ค่ะ วันนี้ท่านไม่มาดูแล้วเช็คแล้วโอเค ได้ ปกติก็จะ จุดธูป ปลุกผมให้กับลูกค้า ของหมอปลายช่วงนี้ปลุกต้นกฐิน นะคะทุกคน
สาธ
สาธุอันเนี้ยุ เป็นมาเริ่มต้นกฐินเลยค่ะช่วงนี้หมอปลายต้องจุดต้นกฐิน
มาเดี๋ยวค่อยจุด
ค่ะช่วงนี้นะคะพร้อมออกงานเรียบร้อยแล้วนะคะมาทำทรงผมเพื่อที่จะออกงานนะคะ
งานวัดล้วนๆอ้าวยังไง
งานเยอะมาก งานเยอะมากนะคะ
งานร้านทำผมดีกว่ามาร้านนี้แหละ
ใช่
ปลอดภัยสุดละ
มาทำผมนะคะค่ะ
อืม
นักข่าวยังไม่ต้องเข้านะคะเดี๋ยวขึ้นรถตู้เลยช่วงนี้
เออ
นะทรงก็จะดูเป็น volume ขึ้นอะไรขึ้นค่ะ ด้านหน้าเราดัดเป็น volume ให้หมอปลายนะคะเวลาแกมัดผมเองก็จะได้เป็นความน่ารักน่ารักแต่ว่าด้านหลังค่ะแกทำผมบ่อยแล้วปลายผมนะค่อนข้างที่จะช็อตทีเนี้ย เราก็เลยตัดให้เฉยๆเวลาแกไปเต้นก็จะสวยเห็นไหมดูเป็นขึ้นแล้วเนาะดูเป็นทรงขึ้น
ใช่แล้วดูแลยังไงคะ
สระผมเสร็จตื่นเช้ามาพร้อมสวยเลยค่ะ
ทุกวัน
ทุกวันนี่ค่ะ
เด้งทรงนี้ทุกวันเลยนะ
ทุกวันเลยค่ะ
ไม่ต้องมาม้วนมาอะไรเลยนะ
อะไรนะคะ
ไม่ต้องมานั่งม้วนนั่งเก็บ
ไม่ม้วนก็ไม่เป็นทรงค่ะ
ก็ไม่ <laughs> ก็ต้องม้วนด้วย
ค่ะแต่ว่าวันนี้เราสิ่งที่เราได้คือหน้าหมาอะ
อ่า
หน้าหมามันก็จะมี หน้ามาปล่อยหวานแล้วก็จะมีงุ้มๆเหมือนหมอปลาที่เห็นตอนเปียกเมื่อกี้เห็นไหมคะเห็นเวลาเรา
อ่าค่ะ
สมมติว่าเราทำแบบไม่มีคนทำผมให้ใช่ไหมคะอย่างเราขมวดผมเนี้ย
ใช่ ค่ะ
ก็จะมีหน้าม้าไอ้ตรงนี้ก็จะมีช่องไฟนิดนึงเราต้องเปิดให้มันมีช่องไฟให้มันหน้าดูเรียวนิดนึง
อ่า อืม
ใครจะเม้นด่าไปเม้นด่าช่องหมอปลายนะคะ
เออ งาม
ก็มัดแต่ว่าไม่ไว้หน้าม้าให้มันแบบให้มันเปิดเขาเรียกว่าเปิดช่องไฟหน้าจะได้แบบว่าไม่ดูตรงนี้ตรงนี้มากอะไรอย่างเงี้ยจะ
อนุญาตค่ะ เออมันก็แปลกดีมัน
ใช่ ช่วงนี้คิวงานแน่นเนาะ แน่นเนืองรอจออยู่
ไปแข่งรถแล้วช่วงนี้
อ๋อ
ค่ะ
ดีแล้วค่ะพักผ่อนบ้าง
มา
หมอปลายขอบคุณมากเลย
กฐินวัดไหนจ๊ะ
ค่ะ
กฐินวัดไหนจ๊ะเนี่ย
กฐินวัดเดิมค่ะหมอปลายที่ไปขอพรมา
วัดเดิม อ๋อ
ขอพรแล้วออนไลน์มันดัง แล้วก็พอมันดังใช่ไหมคะปีแรกก็ทำไป50,000แล้วต้นให้เขาเลย50,000พอปีที่สองเราก็ต้นให้เขาเอง100,000
โอ
แต่ปีนี้ก็จะต้นให้เขาอีกประมาณ150,000ที่ชีวิตใส่มาขอบคุณค่ะที่หมอปลายใส่มานะสาระหลังคาเสร็จแล้วนะคะ
้
หลังคาบ้านเพชรเสร็จแล้ว
ได้เรียบร้อย
ทุกคนไม่ต้องเครียดนะคะอันนี้คือ
เพราะว่าเรากำลังจะมีกฐินอีกที่หนึ่งของเราวันที่23สิงหา
ค่ะ สาที่ไหนคะหมอปลาย
ของ ช่วยเด็กสถานพินิจ ใช่กำลังระดมหลังคาเด็กรั่ว
ค่ะ ค่ะ
เด็กอยู่กับ400คน
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเพชรร่วมด้วยนะคะทุกคนคะเดี๋ยวร่วมกับหมอปลายนิดนึงนะดึงในตรงนี้
หลังคารั่วไม่มีหลังคากินข้าว ข้าวก็ไม่มี ดึงกันไป
ค่ะเดี๋ยวแต่ว่าหมอปลายใส่ของเรามา1,000เนาะแล้วเราดึงกลับจากวัด20สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ หนูค่อยมาใหม่ขอบคุณค่ะช่วง